ครับครับ
ทราบไหมครับมักกะโทไปทำอะไรครับ
ผมคิดว่าจะเอาไปปั๊ม
ไปปั๊ม
เพื่อให้มันมีเหรียญเพิ่มมาได้ตัวอย่างมาแล้ว
นี่แหละครับความคิดของผู้ที่ประสบความสำเร็จ
อืม
มักกะโทเอาไปซื้อเมล็ดผักกาด
ครับ
โอ้
ซื้อเมล็ดผักกาด
ผมจะตอบว่าไปซื้อกล้วย
ครับ
เสร็จแล้วเอาไปที่ร้านค้าปรากฏว่า
ครับ
แม่ค้าเขาไม่รับ เพราะมันไม่มีค่าเพียงพอที่จะได้เมล็ดผักกาด
ยังไงครับอาจารย์
อ๋อ
ไป
โอ
เขาขายเป็นกิ้โล
แต่มักกะโทบอกขอร้องเถอะ
จำยังไงครับ
เราจะใช้เพียงแค่นิ้วเดียวหยิบเอาเมล็ด ผักกาดท่าน
อืม
แม่ค้าก็หัวเราะเยาะไอ้นี่โง่เหลือเกินไอ้เม็ดไอ้นิ้วเดียวเหรอจะมาเอาเมล็ดผักกาดไป
ครับ อืมคิดไม่เหมือนไกล
อืม
เอาตังมา
ครับ
แล้วหยิบเอาเลย
มีเท่าไหร่เอาตังค์มา
ตังมา
อ๋อ
เสร็จเรียบร้อยมักกะโททำไงครับไอ้นิ้วชี้นี่แหละ จิ้มเข้าไปในปากก่อน
โอ
เออ้
แล้วพุ่งพรวดเข้าไปในกระบุงเมล็ดผักกาด
โอ
อ๋อห้มายถึง
เต็มเลยครับ
โอ้ครับ
เต็ม
แม่ค้าเห็นเท่านั้นแหละ
ต้องยอม
โอ้โหร้องไห้เลย
อืม
เออ
เรียกตามมักกะโทมันจิ้มพรวดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยวิ่งเลยครับ
อืม
อืมวิ่งหนีเลย
วิ่งมาที่โรงช้าง
โอ้ผมรู้แล้วสาเหตุที่แม่ค้าร้องไห้
ครับ
เพราะอะไร
เพราะกลัวเมล็ดผักกาดที่เหลืออยู่มันเน่าเพราะน้ำลายมากระโถมไม่ได้แปรงฟัน
มันไม่แรงอย่างนั้นนะพระอาจารย์
โอ้
นะ เอา
เออ
ครับ
ไปเสร็จเรียบร้อยก็ไป
ทำยังไงต่อครับ
ใช้พื้นที่ใกล้ๆกับโรงช้าง
ครับ
อืม
ในการพรวนดิน
ครับ
อืมครับ
เมล็ดผักกาดหว่าน
อ๋อปลูกผัก
ครับ
ปลูกผักสิครับ
ครับครับ
ปลูกมะม่วงได้มะม่วงปลูกข้าวได้ข้าวปลูกผักก็ย่อมจะ
อืมใช่ใช่ครับ
ได้ผักครับ
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ตรงกันเท่าไหร่
อะไรครับ
ปลูกถั่วเขียว
ก็ได้ถั่ว
ได้ ได้ถั่วงอก
แต่ถ้ารู้จักรอถั่วงอกนี้จะกลายเป็นถั่วเขียวครับท่านผู้ชมครับ
อืมใช่ ครับเป็นไปได้ครับ
ครับ
แต่ต้องรู้จักการรอ
ครับ
แต่คนรอไม่เป็นเขาจะเจอถั่วงอก
ใช่ใช่
แต่อดทนรอสักนิดหนึ่งท่านจะเจอถั่วเขียว
ครับ
ไม่นานก็ช้า
อืมแล้ว
นะ
ไม่ช้าก็นาน
ไม่นานก็ช้าไม่ช้าก็นาน
ครับแล้วเป็น
เหมือนกัน
ครับแล้วก็แล้ว
ปรากฏไปปลูกผักเสร็จเรียบร้อยมันก็งามสิครับ
ครับพระอาจารย์ ครับ
อืม
เพราะมันได้มูลช้างครับ
มี บุญช้างอยู่ประจำ
อืม
มูลช้าง
เอามูลช้างไปเป็นปุ๋ย
เอามูลช้างไป
โอ้ครับ
เป็นปุ๋ย
ครับ
วันต่อมาพระเจ้าล่วงก็ไปเยี่ยมที่โรงช้าง
ครับ
ปรากฏเห็นพระเจ้าล่วงมาวิ่งไปหลังโรงช้าง
ไปทำอะไรครับ
ไปเก็บผักกาด
โอ้เก็บผักกาดครับ
ใส่กระบุงอย่างดี
ครับ
เสร็จเรียบร้อยพอเดินมาเสร็จปุ๊บเรียบร้อยวิ่งเอาไปถวาย
อืมครับ
โอ้
ข้าพระพุทธองค์ขอ ถวายผักกาดกระบุงนี้
อืมครับ
แปลกใจพระเจ้าล่วงแปลกใจว่าไอ้นี่เอาผักกาดมาจากไหนมีเงินซื้อล่ะ
คิดว่าจะไปขโมยของเขามาก็
ไปขโมยที่ไหนมามากะโถ กล้าวกระผมปลูกเองครับ
ครับ
ไปเอาเมล็ดมาจากไหน เมล็ดกระผมไปซื้อมาครับแล้วได้เงินจากไหนเศษสตังแดงที่
อืมครับ
พระพุทธ
ที่พระองค์
พระองค์ทรงประทานให้
ที่พระองค์เนี่ยทรง
ทรงประทาน
ครับ
ประทานให้
ครับ
เท่านั้นแหละ
อืม
คนเป็นหัวหน้า คนเป็นพระราชา
ครับ
เกิด
อืม
ประทับใจใน
มัคคโท
มัคคโทในความคิดในความเห็นในการกระทำในสิ่งที่มัคคโทเป็น
อืม ครับ
รับผักกาดแล้วก็กลับไปที่ วัง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มีสารส่งมาถึงนายครวนช้าง
ทำยังไงครับอาจารย์ต่อไป ครับ อืม
บอกให้นำมัคคโทเข้าวังด่วน
ครับ
คนเก่งๆอย่างนี้มาอยู่ที่โรงช้างอย่างนี้คนขยันขยันคนมีความคิดอย่างนี้
อืมครับ
อยู่ที่นี่ไม่เหมาะ
โหน่าคิดตามท่านผู้ชมครับน่าคิดตามนะครับ
ต้องไปช่วยงาน ต้องไปช่วยงาน
ครับ
คนมีความคิดมีความเห็นอย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้
ครับ อืม
ต้องเอาไปทำงานด้วย
ครับ
แต่งตั้งเป็น อำมาตย์เลยครับ
ครับเหมือนกับ
คู่กายเลยครับ
เคยได้ยินพระ อะไรนะพระอาจารย์ที่ว่านกน้อยหาไม้ดีทำรัง คนหานายดีสวามิภักดิ์ อ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
แต่ต้องอาศัยศักยภาพของตัวเอง
โอ้ใช่ครับ
เพื่อที่ขับเคลื่อนผลักดันชีวิตของตัวเอง
อืม ใช่ใช่ครับ
ให้ประสบความสำเร็จ
อืม
ดังที่อาจารย์ชัยวัฒน์
ครับ
ที่พูดตั้งแต่ตอนต้นรายการเกี่ยวกับเรื่องของบิลเกตใช่ไหม
อ๋อที่เกริ่นนำครับอาจารย์ ครับ
ที่ไม่มีความ ไม่ล้มเหลวจะไม่รับเข้าทำงาน
ครับ
จะไม่รับเข้าทำงาน
ครับ
เพราะไม่มีประสบการณ์
มัคคโทเนี่ย เพียบพร้อมหมดเลยครับที่พระอาจารย์ชัยรัตน์เล่ามา
อืมครับครับ
ตั้งแต่เรื่องอะไรนะหนึ่งอะไรนะของอะไรนะ
ตั้งแต่ความคิดเห็น
หนึ่ง
หนึ่งความเห็น
ครับ
ความเห็นนี้ก็คือ ตั้งแต่มาเห็นเลย
ครับ
ประสบความสำเร็จเห็นเลย ความเห็นในที่นี้หมายถึง ถ้าคิดว่าตัวเองทำได้ก็ต้องทำได้
โอ้เนี่ย
ถ้าคิดว่าทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้นี่แหละคือความเห็น
นี่คือมัคคโทเนาะ
โอ้
นี่แหละคือความเห็นเห็นความเจริญก้าวหน้า
ครับ
มีที่ไหน คนที่คิดว่า เป็นคนที่ แค่เก็บมูลช้าง
ครับ
กวาด ลาน ที่เลี้ยงช้างและจะได้เป็นอมาตย์
ใช่ใช่ อืม
ถ้าคิดว่าเอาเงิน ของ
พระราชา
พระราชา ดีเหลือเกินพระราชาให้ห้อยคอวิ่งรอบเมืองเนี่ยพระราชาให้เราก็ได้เป็นมัคคโทอยู่แค่นั้น
ครับก็มีพรสวรรค์
หรือ
อยู่ด้วย
ถ้าเอา
ครับ
สตางค์แดงมาโอ้โหเป็นถึงพระราชาให้เราแค่นี้
อืมครับ
ทำไมเค็มจังเลยวะ ทำไมเค็มก็เป็นมัคคโทอยู่แค่นั้นแต่ที่ไม่ใช่มัคคโทอยู่แค่นั้นก็คือ มองความเห็นถึงความเจริญก้าวหน้า คือเอาเงินไปต่อเงิน
ครับแต่บังเอิญเป็นนายมกโท
นะ
ก็เลยคิดตรงนี้ได้
เป็นนายมัคคโท
ครับ
มันครบที่เล่ามาเนี่ยมันครบ
นะ
ครับอาจารย์
ทั้งบันไดทั้ง8ขั้นเลยท่าน
บันไดทั้ง8ขั้นที่พระอาจารย์ชัยรัตน์เล่าเลย
ครับ
หนึ่งมีความเห็นที่ถูกต้องสองมีความคิดที่ถูกต้อง
ครับ
สามวาจากิริยาวาจาทำให้คนรัก
อืม
สี่
ปาก
การกระทำพฤติกรรม
ครับ
นี่สำคัญเลย
ต้องสัมพันธ์กันทั้งหมด
ห้า
ครับ
อะไรนะห้า
ห้าการงานชอบ
การงานชอบไม่ไปปล้นไม่ไป
ครับ
การงานสุจริตนั่นเอง
จี้ การงานสุจริตหก
อืม ครับ
6นะข้อที่6ก็มีความภาคเพียร
ความภาคเพียรพยายามอยู่ตลอด7
ครับ
7ก็คือจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น
จิตใจจดจ่ออยากสิ่งใดอย่าละสายตาจากสิ่งนั้น8บันไดสุดท้าย
มีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจ
มุ่งมั่นและตั้งใจท่านผู้ชมทำให้เราได้นึกถึงนะพระอาจารย์ชัยรัตน์นะ
อืมครับครับ
นึกถึงวันหนึ่ง
ครับ
นึกถึง
วันที่เรา
ที่ไปอะไรนะ
ไป แวะไปเยี่ยม
ที่ไหนบ้างครับอาจารย์
ไปเยี่ยม
มี คุณโยมท่านหนึ่ง
ครับ
นะที่เราอยากไปเยี่ยมเหลือเกินแล้วก็เราก็แวะเข้าไป
อืมครับพระอาจารย์
ที่จริงวันนั้นนะเราผ่านไปทางนั้นพอดี
ครับโอ้
<laughs> หลังจากเสร็จบรรยายแล้วก็เลย
ไม่ได้
แวะไป
ตั้งใจไง
ไม่ใช่แต่ว่าตั้งใจอยู่ไปหลายวันแต่วันนั้นมันไปใกล้แล้วในสถานที่นั้น
ครับ โอ้ครับครับ ครับครับ มันเป็นยังไงบ้างครับพระอาจารย์
นะ โยมชัยวัฒน์ไม่สงสัยเลยว่าอยู่ที่ไหน
ครับผมสงสัยอยู่เนี่ย
มันคงจะอยู่ไกลมากใช่ไหมโยม
ครับ <laughs> ท่าทางจะอยู่ไกลมากกันเนี่ย
นะ แต่อยู่ก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่
ครับครับ
นะก็อยู่ในกรุงเทพของเรานี่แหละโยมไม่ใช่เชียงใหม่นะ
ครับพระอาจารย์ ครับครับ
กรุงเทพของเรานี้
ไปเยี่ยมพยาบาลพรวรินทร์
โอ้ครับครับพระอาจารย์
เป็นพยาบาล
เราสองรูปนี้ไปเยี่ยมด้วยกัน
ที่โรงพยาบาลวชิระ
โอ้
ที่โรงพยาบาลวชิระ
หมายถึงจะต้องทำไมต้องไปล่ะครับอาจารย์
อ๋อก็เขามีความคิดเห็นที่
ครับ
ถูกต้องไง
โอ้ครับครับ
ความคิดดี นะความเห็นที่ถูกต้องเนี่ยคนคนนี้ก็คือเป็นบุคคลตัวอย่างได้เช่นเดียวกัน
อืม ครับ ครับ อืม
ว่าเขามีวิธีการคิด
หมอพรวรินทร์พยาบ
โอ้ครับ
เป็นพยาบาล
าลพรวรินทร์
อ๋อก็เป็นพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ครับครับ
เจริญพร
เป็นพยาบาลที่ มีวิธีคิดแล้วก็มีจิตอาสา
ครับพระอาจารย์ ครับ
เหตุที่พวกเราไปเยี่ยมเนี่ยนะ คือโยมคนนี้